อิลราชคำฉันท์ วรรณคดีที่ตัวเอกเป็นชายหนุ่มและหญิงงามในร่างเดียว แล้วแต่งงานมีลูก อิลราชคำฉันท์ เรื่องราวของท้าวอิลราชตัวเอกที่เป็นชายหนุ่มและหญิงงามในร่างเดียว แต่งงานมีลูกใกล้เคียงกับความเป็น กะเทย ในพจนานุกรม กะเทยในความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี 2554 และฉบับมติชนปี 2547 เป็นคำนามหมายถึง คนที่มีอวัยวะเพศทั้งชายและหญิง คนที่มีจิตใจและกิริยาตรงข้ามกับเพศของตน ผลไม้ที่เมล็ดลีบเช่นลิ้นจี่กะเทย จากความหมายของพจนานุกรมที่ว่าคนที่มีอวัยวะเพศทั้งชายและหญิง เป็นคำจำกัดความที่อาจพอกล่าวได้ว่าใกล้เคียงกับตัวละครในวรรณคดีไทยเรื่องหนึ่ง เป็นตัวละครเอกของเรื่องที่มีเพศสภาพชายและหญิงอยู่ในร่างเดียวกัน แต่กรณีตัวละครนี้อวัยวะและสรีระเปลี่ยนวนสลับกันตามระยะเวลา แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่แปลกและแตกต่างไปจากวรรณคดีไทยเรื่องอื่นๆ อีกทั้งเนื้อหาของเรื่องก็พิสดารไม่แพ้วรรณคดีเรื่องดังๆ ของไทย เรื่องที่ว่านี้คือวรรณคดีเรื่อง อิลราชคำฉันท์ อิลราชคำฉันท์เป็นวรรณคดีสันสกฤตเรื่องหนึ่ง มีที่มาจากเรื่องรามายณะ รามเกียรติ์ ตัวเรื่องปรากฏในไทยครั้งแรกจากหนังสือ บ่อเกิดรามเกียรติ์ พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ในอุตรกัณฑ์ภาคที่ 14 พิธีอัศวเมธของพระรามและรับสีดาคืนนคร ซึ่งเป็นนิทานซ้อนนิทานที่พระรามเล่าให้พระภรตและลักษณ์ฟัง ก่อนที่จะมีการนำไปแต่งขยายเป็นเรื่องราวในรูปแบบคำฉันท์ โดยพระยาศรีสุนทรโวหาร ผันสาลักษณะ เมื่อปี 2456 อิลราชคำฉันท์เป็นเรื่องราวของท้าวอิลราชกษัตริย์แห่งแคว้นพลหีที่ออกไปล่ากวางในป่าพร้อมกับเหล่าข้าราชบริพารล่วงล้ำเข้าไปในเขตเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับของพระอิศวรและพระอุมา ซึ่งในขณะนั้นพระอิศวรกำลังหยอกล้อกับพระอุมา โดยแปลงกายเป็นผู้หญิงและเนรมิตให้ทุกสิ่งที่อยู่ ณ บริเวณเขาไกรลาสเป็นเพศหญิงหมด รวมทั้งท้าวอิลราชและเหล่าข้าราชบริพารที่อยู่แถวนั้น ทำให้ท้าวอิลราชต้องไปขอโทษพระอิศวรเพื่อขอให้พระอิศวรถอนคำสาปกลับมาเป็นดังเดิม แต่ทว่าพระอิศวรไม่ให้ พระอุมาจึงให้พรครึ่งหนึ่งเฉพาะท้าวอิลราช โดยให้เดือนหนึ่งเป็นหญิงที่งดงาม แล้วกลับมาเป็นผู้ชายในเดือนต่อมาสลับกัน และในขณะที่เป็นหญิงนั้นก็จำเรื่องราวตอนเป็นผู้ชายไม่ได้ เช่นเดียวกับตอนที่กลับคืนมาเป็นผู้ชายที่จำตอนเป็นผู้หญิงไม่ได้เช่นกัน ตั้งแต่นั้นมาท้าวอิลราชก็สลับร่างกลายเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่านางอิลาไปมาคนละเดือน ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวในเนื้อเรื่องตอนต้นจะเห็นได้ว่า ตัวละครเอกคือท้าวอิลราชนั้นเป็นตัวละครที่ถูกสาปให้เป็นผู้หญิงจากพระอิศวรและได้รับพรจากพระแม่อุมาให้กลับกลายเป็นผู้ชายได้ แต่จะกลับมาเป็นผู้หญิงในเดือนต่อมา เป็นผู้ชายเดือนหนึ่งเป็นผู้หญิงเดือนหนึ่ง บ่มีเป็นอิลราชวิปลาสอิลา คณะราษฎรบริพารประดาจรดล มลเพศบุรุษดำริสุดจะพิกล ยลแล้วก็ฉงนเอะประหลาดละสิเรา ในส่วนนี้แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจากท้าวอิลราชที่เป็นผู้ชาย กลับกลายมาเป็นผู้หญิงที่ชื่อว่าอีลาแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมาอย่างกะทันหัน และเป็นสิ่งที่ตนเองไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นผลลัพธ์จากความบังเอิญจากการอยู่ผิดที่ผิดเวลา อีกทั้งความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของท้าวอิลราชเป็นนางอีลา ก็เป็นไปในแบบที่ชายชาติกษัตริย์ยอดนักรบประสบเหตุแปรเปลี่ยนเพศเป็นหญิงงามอันทรงเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ในกรณีที่เป็นนางอีลา ดูได้จากบทประพันธ์ที่ว่า อีลาเลอพิลาสลักกำเริบฤทธิเรรวน พระพรหมจรรอยอรัญจวนจำนงแนบถนอมโฉม ตระบัดจรประจักษ์ห้วงละหารล่วงประลองโลม สมรแม่เสมือนโสมสำรวยร่างสำอางองค์ บทดังกล่าวที่ยกมาเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของพระพุทธ เมื่อได้เห็นนางอีลาขณะที่ตนนั่งบำเพ็ญพรตอยู่แถวบริเวณสนามที่นางอีลาพาพวกพ้อง อดีตคือเหล่าข้าราชบริพาร ลงเล่นด้วยความสนุกสนาน แน่นอนว่าอีลาเองก็อยู่ในฐานะคนความจำเสื่อมที่ไม่สามารถระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ เมื่อครั้งเป็นท้าวอิลราชเนื่องจากพรที่ได้รับ นั่นทำให้นางอีลาได้อยู่กินกับพระพุทธ โดยที่พระพุทธเองก็รู้ว่าต้นเค้าของนางอีลาคือใครจนมีลูกด้วยกัน อิลราชคำฉันท์สะท้อนให้เห็นถึงจินตนาการความคิดของมนุษย์ว่าด้วยเรื่องเพศ ที่นำความแตกต่างทางด้านสรีระเข้ามาไว้ด้วย โดยมีเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นตัวกำหนด ในกรณีของท้าวอิลราชเป็นคำสาปที่ผสมกับพรที่ได้รับ ซึ่งเรื่องราวของคนที่มีสองเพศในร่างเดียวกัน ไม่ได้มีแค่ในวรรณคดีไทยอย่างเรื่องอิลราชคำฉันท์เพียงอย่างเดียว ในเทวปกรณัมของกรีกก็มีเทพอโพรดิตุสผู้มีความพิเศษตรงที่มีลักษณะทางสรีระแบบเพศหญิงแต่มีส่วนหนึ่งของอวัยวะเพศชายในร่างเดียวกัน หากเทพอโพรดิตุสเป็นสัญลักษณ์ขององค์การมีลักษณะสรีระของทั้งสองเพศในร่างเดียว อิลราชคำฉันท์เองก็เป็นวรรณคดีไทยที่มีตัวละครใกล้เคียงกับลักษณะนั้นเป็นตัวเด่นเช่นกัน